ทั้งชีวิตผมยังไม่เคยเห็นใครเอาหม่าล่ามาใส่แกงกะหรี่เลยนะ แล้วแฟนผมนางบอกว่ามีเมนูนี้เพิ่งออกใหม่ที่ CoCoICHIBANYA เจอแล้วฮะนี่เลยราเมงและอูด้งแกงกะหรี่หม่าล่า และตัวเส้นและซุปเนี่ยเราเลือกเองได้ด้วยนะ มาถ้วยแรกก่อนเลยอูด้งแกงกะหรี่หม่าล่า เส้นนี่อร่อยมากทุกคนนุ่มหนึบส่วนตัวซุปแกงกะหรี่นะจะมีความเข้มข้นตามฉบับโคโค่เลย ได้รสชาติญี่ปุ่นแท้ๆแต่จะมีความเผ็ดชามาจากหม่าล่า ไม่คิดเลยฮะว่าจะเข้ากันโคตรอร่อย เหมือนเอาซุปหม่าล่าจากจีนที่เราคุ้นเคยมาใส่ชนกับแกงกะหรี่โคโค่ลงตัวมากแล้วในชามมาพร้อมหมูสับมิโซะกับไข่ยางมะตูมเยิ้มๆโคตรน่ากิน ของแฟนผมเป็นอูด้งแกงกะหรี่นางบอกอร่อยมาก อันนี้เราเลือกความเผ็ด1-5 ได้ด้วยนะ แต่รอบนี้เมนูใหม่นางบอกขอลองเผ็ดแบบปกติก่อนละกัน แล้วถ้าใครชอบเพิ่มท็อปปิ้งอันนี้ผมสั่งมาเป็นแบบ guideline นะใครชอบท็อปปิ้งจุกๆ ตามนี้ได้เลย วิธีสั่งก็คือจะสั่งเมนู basic แบบ 2 ตัวแรกก่อนนะ แล้วก็สั่ง add ท็อปปิ้งตามใจชอบได้เลยเริ่มต้น 185 บาทเท่านั้น มาลองชามแรกอูด้งแกงกะหรี่หม่าล่าท็อปปิ้งหมูชาบูและมะเขือม่วงถ้วยนี้นางชอบเลยเพราะมะเขือม่วงกับหมูชาชูหม่าล่าเนี่ยเข้ากันสุดแล้วตัวหมูชาชูก็มาชิ้นใหญ่เลยจัดเต็มมาก อย่างที่บอกตัวนี้รสหม่าล่าใช่สุดๆถ้วยนี้พลาดไม่ได้กับท็อปปิ้งหมูชุบเกล็ดขนมปังทอดหมูมาเน้นๆแล้วเสิร์ฟมาพร้อมชีสอ่ะจานนี้ผมรับรองเลยอิ่มไปถึงพรุ่งนี้แล้วจานนี้ผมซ่าเองสั่งความเผ็ดระดับ 5 อันนี้คือความเผ็ดเหมือนพริก 10 เม็ดจริงๆทุกคนใครเคยลองแล้วบ้าง แล้วด้วยเราเป็นแกงกะหรี่ lover ของโคโค่มาก ขอสั่งเป็นนี่เลยราเมงแกงกะหรี่เพิ่มมาอีกคราวนี้สั่งเป็นท็อปปิ้งกุ้งและปลาหมึกชุบเกล็ดขนมปังทอดมาได้กรอบมากตัวนี้ texture กรุบกรอบกินกับแกงกะหรี่โคโค่แล้วโคตรลงตัวกับอีกชามอันนี้ของผมนะฮะลองเป็นท็อปปิ้งไก่ทอดและไส้กรอกไม่น่าเชื่อเลยฮะกินกับเส้นเราเข้ากันมากใครสายราเมนอูด้งวิวบอกเลยนะว่าห้ามพลาดที่ CoCoICHIBANYA เขามีทุกสาขานะฮะทุกคนจะสั่ง Delivery Grab หรือ LINE MAN ก็ได้ใครอยากรู้ว่ารสชาติแกงกะหรี่กับหม่าล่ามันเข้ากันยังไงไปลองเด็ดจริง